มาพบกับ Seasir Stream Ultra Lightweight ซึ่งมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนักสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กรัมนะครับ มาดูในกล่องกันมีตัวรอกขารอก แล้วก็ คู่มือการประกอบนะครับ Seasir Stream นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามาก อ่าเรามาดูที่ ตัวรอกกันก่อนเลย นี่ครับ ตัวรอกนะครับ วัสดุสวยงาม ความลื่นใช้ได้เลย นี่นะครับ gear ratio ห้าจุดสี่ ต่อหนึ่งนะครับผม ซึ่งราคาค่าตัวไม่ได้แพงครับ ไม่ข้ามพัน นะครับ แล้วก็ความลื่นมาดูความลื่น เป็นไงครับ ความลื่น ดูเสียงกิ๊กสิบกิ๊กนะครับ สุดยอด อ่าดูครับความลื่นอีกทีนะครับไข่ ตัวนี้ จะไม่มีกลับหลังนะครับ จะมีแค่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีปุ่มให้ปรับนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับผม สนใจ นะครับ สั่งซื้อกันได้เลย กับ Seasir Stream Ultra Lightweight นะครับอ่าเทียบฝ่ามือนี่